รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคำติชมรวมไปจนถึงคอมเมนต์ที่มีมาในรายการด้วยค่ะวันนี้รายการส่องธรรมเริ่มต้นที่เราจะพาไปที่ใดนั้นติดตามเลยค่ะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมงานพิธีมหามงคล ยกช่อฟ้า5ช่อ พระอุโบสถหลังใหม่ หลวงพ่อบ้านแหลม ณ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมตตามาเป็นองค์ประธาน อย่าพลาด 26 กรกฎาคม 2568 ร่วมงานพิธีมหามงคล ยกช่อฟ้า 5 ช่อ พระอุโบสถหลังใหม่ หลวงพ่อบ้านแหลม สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ ยกดวง ยกฐานะ ยกความมั่นคง ส่งชะตาชีวิตให้สูงขึ้น ประสบแต่ความสุข ความเจริญตลอดไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร โทร 061-880-4830 063-045-8870 และ 095-384-5364
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญในพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่และปฏิบัติธรรมเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ในงานนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระราชสมุทรวชิรโสภณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ และได้รับเกียรติจากนางนิสากร วิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและญาติมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ทุกภาคส่วนคณะสงฆ์ก็ดีหน่วยงานภาครัฐ ซึ่ง มีผู้ว่าการจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด พุทธศาสนาจังหวัด สมุทรสงคราม พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐหัวหน้าทุกส่วน ก็ร่วมกัน เพื่อจะจัดเป็นบุญเป็นกุศลเรื่องในวันสำคัญที่สำคัญนั้นที่กล่าวแล้ว ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา คือวันวิสาขโลก ซึ่งชาวโลกที่นับถือพระพุทธศาสนานั้น ทุกภาคส่วนก็ถือว่าวันนี้เป็นสำคัญ เพราะเป็นวันที่เหตุบังเอิญ ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน และในสำนักวัดเพชรสมุทรวิหารนั้น ก็เมื่อปฏิบัติแล้ว นอกจากเรียน และก็ภาคปฏิบัติก็ยังมีธรรมนาวาด้วย เมื่อท่านบวชแล้วก็ต้องพยายามประพฤติปฏิบัติ เพราะการบวชก็จะเคร่งครัด มีภาคปฏิบัติต่างๆ และแม้การจะได้ผลมาก เช่นการปฏิบัติของพระภิกษุผู้บวชใหม่ทุกท่านนั้น เมื่อเราอยู่ร่วมเป็นหมู่คณะกันนั้น เมื่อเราบวชแล้วเราจะพิจารณาปัจเจเวก สี่ประการ จีวร อาหาร เสนาสนะที่อยู่อาศัยอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเข้ามาปฏิบัติอย่างนี้ใกล้เคียงกับความเป็นจริง และทำให้เราละ ได้หลายๆอย่าง ให้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงสภาวะอย่างนั้น หวังว่าเป็นการบูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และ เป็นการถวายเป็นพระราชกุศล เพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคนก็ขอ อำนาจคุณพระตรีรัตนตรัย คืออำนาจของพระพุทธเจ้าอำนาจของพระธรรมอำนาจของพระสงฆ์ บารมีธรรม คือทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีหลวงพ่อบัลแลมเป็นต้น และเจตนารมณ์อันเป็นสุจริตธรรม ที่ท่านทั้งหลาย ร่วมกันสร้างสรรค์มานี้สรรพสิ่งเหล่านี้ จงบันดาลอภิบาลให้ทุกท่านทุกคนทุกหมู่เหล่า ทุกภาคส่วนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ปรารถนาสิ่งที่ชอบประกอบสิ่งที่เป็นธรรมสรรพสิ่งเหล่านั้นจงประสบความสำเร็จจงประสบความสำเร็จจงประสบความสำเร็จสมตามมโนปรารถนาทุกประการคือเจริญพร
เจริญพรผู้สานิกชนทุกท่านวันนี้ ก็เป็นวันที่เป็นมงคล อีกวันหนึ่งของวัดเพชรสมุทรวรวิหารเนื่องด้วยจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท เนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลก เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งมีผู้สมัครเข้ารับการบรรพชาอุปสมบท จำนวน 10 รูป โดยประมาณ ซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสมุทรวชิรโสภณ เจ้าวาดวัดเพชรสมุทรวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และประธานฝ่ายฆราวาสก็คือท่านนิสากรวิสิตสรอัตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยพิธีเริ่มปลงผมนาคนั้นก็จะ เริ่มประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ต่อจากนั้นก็จะมีพิธีเทศหรือพระ สงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เสร็จแล้วก็จะมีการอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ผู้ที่ มีอุปการะคุณกับวัดเพชรสมุทรวรวิหารโครงการนี้มี ถือว่าเป็นโครงการสำคัญอย่างหนึ่งว่าพระคุณเจ้าที่บวชนั้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็จะมีหลักธรรมพระราชทานคือธรรมนาวาวัง เราก็จะฉายวิดีทัศน์ทุกวันจนกว่าจะจบโครงการ โดยวิทยากรที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนั้นก็จะบรรยายนะครับเป็นองค์ประกอบเพื่อให้พระนวกะได้เข้าใจในหลักธรรมพระราชทานเกี่ยวกับอริยสัจสี่ เพื่อจะได้ เป็นแนวทางเดียวกันในการประพฤติปฏิบัติและต่อยอดไปให้ถึงจุดมุ่งหมายแห่งสิ่งที่เราต้องการ วันนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อาราธนาในบารมีองค์ธรรมองค์หลวงพ่อบ้านแหลมอาราธนาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีบิดามารดาปู่ย่าตายายเป็นต้นของเจ้านาคทุกท่านที่จะบวชในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นปรปัจจัยให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคาพาธคิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สมมโนรสในสิ่งนั้นจงทุกประการเทอญขออนุโมทนา
สำหรับกิจกรรมในวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 เป็นพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ กิจกรรมเริ่มจากผู้เข้าร่วมโครงการ และผู้เข้าร่วมพิธีพร้อมกันณอาคารอเนกประสงค์ 4 ชั้น วัดเพชรสมุทรวรวิหาร และนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสเดินทางมาถึงณมณฑลพิธี เริ่มดำเนินพิธีการโดย นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระรูป สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จากนั้นเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้เข้าร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เสร็จแล้วถวายเครื่องสักการะแด่ท่านเจ้าคุณ พระราชสมุทรวชิรโสภณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร พระอุปัชฌาย์จากนั้นศาสนพิธีกรอาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล ประธานในพิธี ผู้ร่วมโครงการและผู้ร่วมพิธีรับศีล จากนั้นชมวิดิทัศน์ธรรมนาวาวัง เสร็จแล้ว ประธานในพิธีและผู้มีเกียรติ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร เสร็จแล้ว ประธานในพิธีเดินไปยืนบริเวณหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ มอบผ้าไตรแก่นาคที่จะบรรพชาอุปสมบท นาคเดินแถวรับมอบผ้าไตร พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน9รูป เจริญชัยมงคลคาถา เป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นถ่ายภาพร่วมกันเพื่อเป็นที่ระลึก ต่อจากนั้นผู้เข้าร่วมโครงการและผู้เข้าร่วมพิธี ตั้งขบวนแห่นาคไปยังพระอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหาร เริ่มพิธีอุปสมบทตามพระธรรมวินัย ณ พระอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหารจนเสร็จพิธี
วัฏฏะสงสารอันยืดยาวนานหาจุดเริ่มต้นและปลายสุดไม่พบ สรรพสัตว์และผู้คนทั้งหลาย ต้องวนเวียนเกิดแก่เจ็บตาย ประสบทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีผู้ใดพ้นจากความจริงคือวัฏฏะแห่งทุกข์นี้ได้เลยเปรียบดังมหาสมุทรที่บรรดาสรรพสัตว์พากันลอยคอแหวกว่ายอย่างไร้ทิศทางได้รับความลำบากแสนสาหัสณสยามประเทศมีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงตั้งปณิธานว่าเราจะสืบสานรักษาต่อยอดครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปเมื่อได้ตั้งพระบรมราชปณิธานไว้ดังนั้นแล้ว จึงทรงเสาะหาธรรมที่เป็นเสมือนเรือคอยช่วยประชาชนของพระองค์ให้พ้นออกจากห้วงมหาสมุทรแห่งทุกข์นี้ได้ แล้ววันหนึ่งพระองค์ก็พบธรรมนาวาเรือแห่งธรรมที่ชี้นำผู้คนด้วยหลักอริยสัจสี่เมื่อทรงพินิจบนเรือนั้นแล้วพระองค์ทรงพบว่าบนเรือนี้ ได้บรรจุเอาการปฏิบัติตามสัมมาอริยมรรคสู่การดับทุกข์ทุกคนบนเรือต่างช่วยกันทำหน้าที่อย่างแข็งขัน ยืนหยัด มุ่งมั่นพาเรือธรรมลำน้อยฝ่าคลื่นแห่งความหลงผิดชี้นำชาวพุทธถึงแก่นธรรม นำสู่การตื่นรู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สู่การดับทุกข์ได้ พระราชาทรงทอดพระเนตรจึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาทรงเกิดปิติว่า นี่คือเรือแห่งธรรมที่ทรงเสาะหาอยู่ ทรงอาราธนาให้เรือแห่งธรรมลำนี้แสดงธรรมแด่พระองค์และเหล่าข้าราชบริพารเป็นเบื้องต้น ธรรมวันนั้น เรียบง่ายชัดเจนและมั่นคง ด้วยพลังแห่งสัจธรรมพระรัตนตรัยคือที่พึ่งอันสูงสุดพระราชาผู้ทรงธรรมนั่นแล ทรงชื่นชมโสมนัสในหลักแห่งธรรมอันทรงคุณค่านี้ยิ่ง ทรงเล็งเห็นแล้วว่านี่คือหลักธรรมที่พระองค์ทรงเสาะแสวงหาอันเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขและดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงแก่อาณาประชาราษฎร์ จึงได้ทรงประดิษฐานเรือหลวงแห่งธรรมชื่อว่า ธรรมนาวาวัง เพื่อพาพสกนิกรของพระองค์พร้อมทั้งผู้คนทั้งหลายที่ลอยคอในห้วงมหาสมุทรไปสู่ฝั่งอันเกษมสุขสงบไร้ซึ่งทุกข์ทั้งปวง บัดนี้ เรือหลวงแห่งธรรมธรรมนาวาวังพร้อมขับเคลื่อนเต็มกำลัง ตามพระบรมราชปณิธานอันยิ่งใหญ่เพื่อพาพสกนิกรเข้าสู่ฝั่งอันเกษมสิ้นทุกข์ทั้งปวง ตามรอยบาทสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบไป
การ
ท่ามกลางคลื่นลมแรง และความมืดมนในทะเลแห่งอวิชชานั้น ได้ปรากฏลำแสงแห่งพระบารมี แผ่ปกคลุมมาถึงธรรมนาวาลำน้อยนี้ ในปีพุทธศักราช 2566 ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงเล็งเห็นถึงเจตนารมณ์อันแรงกล้าของธรรมนาวา ที่จะนำพาให้ผู้คนทั้งหลายได้เดินบนเส้นทางดับทุกข์ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาศาสดาได้วางไว้ พระองค์จึงทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยประชาชนของพระองค์ให้ตื่นรู้ และดับทุกข์ได้ด้วยปัญญาตามแนวทางแห่งอริยมรรค ธรรมนาวาวัง เรือหลวงแห่งธรรมลำใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งพระราชศรัทธาอันแรงกล้าของพระองค์เรือใหญ่ลำนี้ ยังคงฝ่ามหาคลื่นแห่งอวิชชากิเลสตัณหาความโลภ ความโกรธความหลงมากมาย แต่ธรรมนาวาวัง บรรจุปัญญาเมตตาและบริสุทธิธรรมมาเต็มลำเรือ มุ่งสร้างกิจกรรมแห่งปัญญาเพื่อจุดประสงค์เดียวคือสร้างความตื่นรู้สู่การพ้นทุกข์ตามแนวทางองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงมิมีบิดเบือน เผยแผ่ธรรมจากข้าราชบริพารภายในสู่ข้าราชการทหารพลเรือนพระภิกษุสงฆ์เยาวชนและประชาชนโดยทั่วไปกิจกรรมสัจศาสตร์ปูทางสู่การตื่นรู้ได้เติบโตอย่างต่อเนื่องยังได้สร้างกองทัพเรือแห่งธรรมนาวาวังขึ้นอีกมากมาย ในวัดทั่วประเทศกองทัพแห่งธรรมนาวาวังได้รับคนขึ้นเรือมันนับหมื่น เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนเป็นวงกว้าง สร้างผลสัมฤทธิ์แห่งการปฏิบัติเป็นเครื่องยืนยัน แม้หนทางยังอีกยาวไกล แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ไม่ทรงหยุดนิ่งประหนึ่งทรงสืบทอดความเพียร ดังพระมหาชนก ตามรอยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของพระองค์ในวันนี้เส้นทางการเดินเรือแห่งธรรม ยังคงดำเนินต่อไป เป็นการเดินทางภายในบนเส้นทางแห่งอริยมรรค ที่มีความเพียรเป็นที่ตั้ง และมีจุดสิ้นสุดเป็นเบื้องหน้านั่นคือ ฝั่งอันเกษมไร้ทุกข์ตลอดอนันตกาล บัดนี้ธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรมมาปรากฏเบื้องหน้าแก่ทุกท่านแล้ว การลอยคอท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล จะมีอะไรสำคัญเท่ากับเรืออีกเล่า ขอท่านจงขึ้นเรือธรรมลำนี้เพื่อเรียนรู้หลักปฏิบัติให้ชีวิตทุกท่านงดงาม ตามหลักอริยสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เถิด
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมงานพิธีมหามงคล ยกช่อฟ้า5ช่อ พระอุโบสถหลังใหม่ หลวงพ่อบ้านแหลม ณ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมตตามาเป็นองค์ประธาน อย่าพลาด 26 กรกฎาคม 2568 ร่วมงานพิธีมหามงคล ยกช่อฟ้า 5 ช่อ พระอุโบสถหลังใหม่ หลวงพ่อบ้านแหลม สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ ยกดวง ยกฐานะ ยกความมั่นคง ส่งชะตาชีวิตให้สูงขึ้น ประสบแต่ความสุข ความเจริญตลอดไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร โทร 061-880-4830 063-045-8870 และ 095-384-5364
ท้ายสุดของรายการในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณห้องเสื้อสุพยลักษณ์ค่ะสำหรับการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความเป็นไทย ร่วมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรม วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ